วันนี้เรามาเปิดวาร์ปน้องเพียวอัจฉราพรคงยศกันค่ะ นักวอลเลย์บอลสาวไทย มือตบหัวเสา สาวสวยหุ่นเพียวสูง 180 เซนติเมตร เพียวเกิดวันที่ 18 มิถุนาปี 2538 ค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 27 ปีแล้วนะคะ สาวเพียวเป็นคนใต้อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ช่วงมัธยมนะคะ เพียวได้ขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพนะคะ ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีค่ะ เธอเล่นวอลเลย์บอลอย่างจริงจัง และเธอก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่เธอจะมาเล่นให้มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต แล้วก็จบปริญญาตรีที่นี่ค่ะ ด้วยรูปแบบการเล่นของเพียวที่โดดเด่นนะคะ ทั้งในเรื่องของสปีดบอล น้ำหนักและจังหวะ เธอกระโดดตบได้สูงถึง 308 เซนติเมตร แล้วก็บล็อกได้ถึง 295 เซนติเมตรเลยค่ะ เพียวมีชื่อติดอยู่ในเยาวชนทีมชาติไทย และก้าวมาติดชุดใหญ่ในปี 2012 ด้วยวัยเพียง 17 ปีค่ะ และเธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวอลเลย์บอลเอเชียในปี 2013 ซึ่งปีนั้นน่ะวอลเลย์บอลสาวไทยเป็นแชมป์เอเชียสมัยที่ 2 ในประวัติศาสตร์นะคะ ประสบการณ์การเล่นในลีกอาชีพเริ่มจากซูพรีมในปี 2009 ค่ะ และเธอก็เคยไปเล่นที่อินโดนีเซียกับสโมสรแบงก์ KDI ด้วยสัญญายืมตัว และปี 2018 ถึงปี 2019 เธอก็ได้ไปเล่นที่อินโดนีเซียกับสโมสรจาการ์ตา BNI 46 นะคะ และในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ค่ะ เพียวอัจฉราพรได้ย้ายไปเล่นในลีกยุโรปเป็นครั้งแรกนะคะ ในลีกตุรกี ถือเป็นการสานฝันของเธอนะคะ ที่ได้ไปเล่นในลีกยุโรปนะคะ ก่อนที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมมา แล้วก็มีรายงานว่าซาริเยเบเลดิเยสเปอร์ทีมในตุรกีนะคะ ได้ทำการต่อสัญญากับเพียว ตัวตบหัวเสาทรงพลังของทีมชาติไทยออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลค่ะ สำหรับเส้นทางวอลเลย์บอลของเธอนะคะ ก็ยังคงเหลืออีกยาวไกลค่ะ ซึ่งในหลายปีที่ผ่านมาเธอก็ได้สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนๆ อย่างต่อเนื่องนะคะ และเต็มที่ทุกครั้งในการเล่นให้กับทีมชาติของเรานะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Spring News นะคะ และแอดก็ขอส่งกำลังใจให้น้องเพียวได้สู้ต่อไป แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ อยากฟังคลิปใครหรือว่าอยากรู้ประวัติของใครนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาใต้โพสต์ได้เลย เดี๋ยวจะทำข้อมูลดีๆมาให้ฟังกันค่ะ ก็ลาทุกท่านตรงนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆค่ะ